สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับนกหงส์หยก Spangle กันนะคะ น้องๆหลายๆ คนอาจจะรู้จักกับนกหงส์หยก Spangle กันแล้วเนอะแต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนที่เป็นมือใหม่นะ ลองดูคลิปพี่นะ เผื่อตอนไปซื้อนกอ่ะจะได้เรียกชื่อและเรารู้ว่าเราจะเลือกยังไงนะคะ ในกลุ่มของนกหงส์หยก Spangle เนี่ยจะมีลวดลายสีสันและลายบนปีกที่แตกต่างกันออกไปนะ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันค่ะ สีของลายที่ปีกหรือว่าจะเป็น mutation การกลายพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันกับนกปกตินะคะเนี่ยค่ะน้องๆลองดูลวดลายของสีที่ลายที่ปีก สีลำตัวก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆคอกเดียวกันบางทีก็ไม่เหมือนกันนะคะ และในส่วนของใบหน้านะคะ ก็จะมีหน้าขาวปกติใช่ไหมคะ แล้วก็ในกลุ่มของพวก Yellow Face Type 1 Type 2 หรือ Golden Face นะคะ ที่เราจะเห็นทั่วไปในกลุ่มของนกเหล่านี้นะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ คือหลักๆแล้วอ่ะเราก็วันนี้ที่จะมาพูดถึง Spangle เนี่ยก็คือ เรื่องลายเรื่องการเรียกชื่อ แล้วก็การผสมพันธุ์นะคะ ว่าจะทำยังไงให้ได้สีนกแบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยคร่าวๆนะคะ ผิดถูกยังไงต้องขอโทษล่วงหน้านะคะ และก่อนเข้าเรื่องนะคะ ขอทวนนิดนึงนะเรื่องกับ ซีรีส์ green เนี่ยฐานหลักจะเป็นสีเหลืองนะคะ น้องจำไว้นะ ซีรีส์ blue ฐานหลักของเราจะเป็นสีขาว ทีนี้พี่จะย้อนเข้าไปถึงเรื่องนกปกติก่อนนะคะ เนี่ยค่ะน้องๆลองดูซีรีส์ green นะคะปลายขอบปีกของเขาจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ ปีกดำขอบปีกสีเหลืองอ่ะซีรีส์ blue ปีกดำขอบปีกสีขาวนะคะ ทีเนี้ยน้องๆลองดูนะอ่ะเต็มๆทีเนี้ยปลายปีกของนกปกติอ่ะปีกจะสีดำขอบปีกอะค่ะ สีเหลืองกับสีขาวนะคะ และในส่วนของปีกนะคะ ก็คือถ้า normal อะค่ะ ก็จะปีกดำขอบเหลืองกับขอบขาวใช่ไหมคะพอมาเป็น Spangle มันจะกลับด้านกันเลยค่ะ คือปีกมันจะเป็นสีฐานของนกนะคะ ก็คือสีเหลืองขอบดำสีขาวขอบดำเหมือนในภาพนี้เลยนะคะ และในภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือ Spangle สีฟ้าค่ะ ก็คือสีฟ้า ปีกจะสีขาวขอบจะเป็นเหมือน ดินสอเขียนไว้สีดำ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 แบบนี้ตามขอบของปีกจะเป็นสีดำนะคะ นกพวกนี้ก็หาไม่ยากค่ะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มสี green สีเขียวแบบนี้ปีกก็จะเป็นสีเหลืองเพราะสีฐานมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ขอบก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน มันจะกลับกันกับนกธรรมดานะคะ นกสีพวกนี้ค่ะ ราคาไม่สูงค่ะ ก็จะมีตามจตุจักรเนอะก็จะ150 บาทค่ะ ที่เราเห็นทั่วไปนะ ราคาไม่สูงหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลายหลักการเปลี่ยนแปลงของลายเนี่ยแต่ละลายแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คือเดี๋ยวจะมาพูดเรื่อง opaline ที่เข้ามาทีหลังนะคะเนี่ยหลักๆก็จะมีสี blue กับสี green เห็นไหมคะ ถ้าให้น้องๆเข้าใจง่ายๆนะ พี่อาจจะพูดศัพท์ที่มันเข้าใจง่าย ๆนะคะเนี่ยและจากตารางของการผสมพันธุ์นะ ที่น้องๆเห็นพี่ก็งงเอ๊ะ SF กับ DF อีกแล้ว มันคืออะไรสองอันนี้มันมีความแตกต่างกันนะคะ ลองมาดูนะ Spangle เนี่ยค่ะจะมี Double Factor กับ Single Factor นะคะ คือความแตกต่างคือ Double Factor Spangle เนี่ยค่ะ DFS นะคะ คืออันนี้มันก็จะดวงตาสีดำเนื้อที่จมูกค่ะ จะเป็นสีเหมือนนกปกติ ดวงตามีวงแหวนรอบเหมือน lutino กับ albino ค่ะ และเนี่ยค่ะ เทียบไปเห็นชัดๆเลยนะคะ albino ดวงตาสีแดงนะคะ Double Factor ดวงตาสีดำทั้งสองตัวนี้มีขอบวงแหวนรอบดวงตานะคะ แต่ถ้าเป็น Dark Eye Clear คนมันจะคล้ายกันมากเลยนะคะ แต่ Dark Eye Clear เนี่ยไม่มีวงแหวนค่ะ แล้วเนื้อที่จมูกอะค่ะ จะเหมือน lutino กับ albino ค่ะ ไม่ยากเลยนะ ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีความแตกต่างกันค่ะ และต่อมานะคะ Single Factor Spangle นะคะ คืออย่างที่บอกตอนแรกเนอะว่าขอบปีกจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็สีปีกอะค่ะ จะเป็นสีฐานของตัวนกนะคะ แล้วทีเนี้ยมันมีการกลายพันธุ์เหมือนกับแบบเอาสีตัวค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่ปีกด้วยก็เห็นได้ชัดอย่างตัวเนี้ยนะคะ อย่างสีฟ้าตัวเนี้ยน้องๆจะสังเกตเลยว่าสีตัวมันเป็นสีฟ้ามันขึ้นมาที่ปีกอะค่ะ แล้วแต่สังเกตให้เห็นนะ ถ้าเป็นเนี่ยฟ้าฟ้าเหลืองๆอย่างเงี้ยคือเขาเป็น Yellow Face Type 1 Type 2 หรือ Golden Face อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไหลสีลงมาสีเหลืองลงมาอย่างเงี้ยให้เราเห็นกระจัดกระจายอย่างเงี้ยค่ะ ปนกับสีปีกได้นะคะ คือแต่ขอบยังเป็นสีดำอยู่นะคะ อย่างตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยอย่างฐานตัวไปตัวเป็นสีเขียว สีเขียวฐานเป็นสีเหลืองถูกไหมคะ เนี่ยค่ะ มันขึ้นมาอยู่ที่ปีกเห็นไหมคะ เขียวกับเหลืองมาปนกันแต่ขอบก็ยังดำอยู่ค่ะ อย่างตัวเนี้ยพี่ก็ชอบนะ เพราะด้วยความที่ขอบของปีกจะต้องเป็นสีดำใช่ไหมมันหายไปเกือบหมดเลยอะเหลือแค่ตรงปลายปลายปีกที่เราสังเกตให้เรารู้ว่ามันเป็น spangle อะค่ะ คือมันยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยขอบปีกสีดำอยู่นะคะ แต่ตัวมันอะจะเป็นสี mauve ที่ขึ้นมาที่ปีกเลยอะปนกับสีขาวตัวนี้สวยค่ะ และจำเรื่อง opaline ได้ไหมลองย้อนกลับไปดูนะ ถ้าใครไม่เข้าใจ opaline คือนกลายหยาบนะ การกลายพันธุ์มาอยู่ใน spangle ที่เราเห็นเลยนะ ก็คือเนี่ย อันนี้นกลายหยาบ opaline ปกติ ปีกสีดำขอบสีขาวใช่ไหมคะ หรือว่าขอบสีเหลืองนะ และทีเนี้ยค่ะ พอมันมาอยู่ใน spangle นะคะ มันก็จะมีการกลับของสีอยู่แล้วใช่ไหม แต่สามเหลี่ยมที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะ ที่ว่าเป็น opaline ยังอยู่ให้เราสังเกตเห็นเป็น opaline SF Spangle Violet นะคะ ก็คือ มันก็คือการกลายพันธุ์ที่มารวมกันนะคะ มันก็จะเป็น Opaline SF Spangle นะคะ SF เนี่ยก็คืออย่างที่บอกแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็น DF อะตัวจะเป็นเหมือน Lutino กับ Albino ตาสีดำนะ ไม่งงนะ แยกกันให้ออกนะคะ ส่วนใหญ่อะเราจะเห็นเป็น SF นะคะ เพราะว่าอย่างบ้านพี่อะ DF อะไอ้นกสีเหลืองตาดำสีขาวตาดำอะไม่มีเลยสักตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็อันเนี้ยก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งของพี่ที่รอลุ้นอยู่เลย เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวเมียเขาไข่แล้วค่ะ ไข่8ฟองแล้วมีเชื้ออยู่6ฟอง พี่ก็รอลุ้นว่ามันจะฟักออกมายังไง เพราะว่าช่วงนี้ลุ้นกับมันมากเลยค่ะ ด้วยความที่อยากเห็นสีลูกมันเอาไว้จะมาทำคลิปเรื่องสีลูกมันให้ดูนะคะ และเนี่ยค่ะ บางตัวนะสีของตัวมันถูกดึงขึ้นมาที่ปีกจนจะกบสีหลักหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยสีตัวขึ้นมาหมดเลย แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ที่ขอบเป็นปีกเป็นสีดำให้เราเห็นใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงสีของใบหน้านะคะ สี green เนี่ยค่ะ หน้าเหลืองแบบนี้เขาจะไม่เรียกว่า yellow face หรือว่า golden face อะไรนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบเนอะความอ่อนเข้มของสี type 1 type 2อะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือความแตกต่างของสีหน้าเนี่ยอยู่ที่ระดับสี หรือว่าถ้าเหลืองเหลืองเหมือนกับสีเขียวว่าหน้าเป็นเหลืองเข้มๆแบบนั้นเขาจะเรียก golden face นะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเห็นไหมน้องๆลองดูการไหลของสีเหลืองมารวมที่ตัวค่ะ มันจะเปลี่ยนสีไปอีกนะคะ และอันนี้ค่ะเป็น Yellow Face Type 1นะคะ น้องๆจะสังเกตเห็นลายที่ปีกยังคงเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของ Spangle อยู่นะคะ ให้เห็นเด่นชัดเลยค่ะ และอย่าง2ตัวนี้ค่ะ เป็น Yellow Face Type 2นะคะ สีเหลืองก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ และต่อมาเป็น Golden นะคะ อันนี้ FF Golden Face นะคะ คือหน้าสีเหลืองที่กระจายลงมาที่ตัวค่ะ Opaline ก็คือลายที่ปีกนะคะ SF Spangle ก็จะอย่างที่พี่พูดอยู่นะ Cobalt Violet นะคะ สีเหลืองมันเคลือบลงไปในสีโคบอลต์นะคะ เนี่ย แล้วอีกคู่หนึ่งนี่ก็กำลังไข่อยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็สีหน้าสีตัวสีปีกเนี่ยกระจายสีเหลืองมีตัวเมียค่ะ เคลือบจนเป็นสีเหมือน turquoise ไปเลยอะค่ะ สีเหลืองมันกระจายลงมาค่ะ และเนี่ยค่ะ เป็น Spangle กับ Spangle ชนกันเลยค่ะ คือเอาผู้เอาเมีย ลายคล้ายๆกันทับกันเองนะคะ เนี่ยสีลูกของเขานะ ก็จะไม่ต่างจากที่พี่เคยเอาทำคลิปสำรวจน้องๆจำได้ไหมเนี่ยค่ะ สีลูกเขาก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าพ่อเขาออกสีน้ำเงินโคบอลต์นะคะ เนี่ยลูกเขาก็เลยออกสีประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือคอกเนี้ยให้ลูกสีประมาณนี้แล้วพี่ก็จะจำของพี่ไว้ว่าลูกมันออกมาสีถูกใจสีเนี้ยพี่ชอบนะ ด้วยความที่สีและลายอะนะสีของตัวค่ะ ขึ้นมาที่ปีกเยอะอะแล้วแต่มันก็ยังคงความเป็น Spangle อยู่อะค่ะ ด้วยความที่ขอบปีกมันเป็นสีดำๆแต่เล็กน้อยอะค่ะ แต่ดูก็สวยดีค่ะ แล้วตัวลูกคอกเนี้ยอ้วนทุกตัวเลยเขาไม่ค่อยมีลูกบ่อยนะ แต่ว่ามีลูกออกมาแต่ละคอกนี่ถูกใจ ชอบด้วยความที่สีสันนะก็คือการทำสีลูกนกอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอะค่ะลองผิดลองถูกดูไอ้คู่เนี้ยของพี่อะพี่ก็ไม่ได้จับมาเข้ากันนะมันเข้าคู่กันเองแล้วพี่เห็นเอ้ยลูกมันสวยเนี่ยพี่จับมันเดี๋ยวจะจับมันเอาไว้ในกล่องในห้องแล้วเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนคู่กันอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ลูกมันสีถูกใจก็คือความถูกใจของแต่ละคนอย่างที่บอกมันไม่เหมือนกันนะคะก็แล้วแต่ความชอบเนอะเนี่ยแล้วอันเนี้ยพ่อและอันเนี้ยแม่มันอันเนี้ยคือคุณแม่ลูกดกของพี่ที่มันไข่ทีเยอะๆที่พี่เคยถ่ายมาให้ดูอะค่ะสีลูกเขาก็จะบิดไปเล็กน้อยแต่ละคอกด้วยความที่ว่าพ่อด้วยมั้งแล้วลูกอะก็ไม่ได้หน้าเหลืองทุกตัวนะคือเนี่ยค่ะ สีลูกก็จะประมาณนี้ค่ะเหมือนกับเป็นลายเห็นลายชัดเจนเลยถ้าสีของลูกเขาเวลาโตมาเนี่ยเหมือนมีดินสอเขียนอยู่ที่ปีกเลยอะค่ะ และน้องๆลองมาดูคู่นี้นะคะตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะเป็นสี blue ค่ะก็คือเป็นหน้าเหลืองเป็น Yellow Face Type 2นะคะหน้าเหลืองเข้มขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัวผู้นะคะตัวผู้อะค่ะเป็น clear wing ตัวนี้นะคะออกสีโคบอลนะคะเนี่ยน้องๆลองมาดูสีลูกของเขานะพี่ก็แปลกใจว่าเนี่ยเขาคอกแรกของเขามันมีลงรังไปตัวนึงเป็นสีคล้ายๆตัวนี้ค่ะแต่ยังมีขอบดำๆเล็กๆให้เห็นอยู่อะค่ะแต่ตัวเนี้ยไม่มีให้เห็นเลยค่ะแล้วก็ตัวน้องสุดเนี่ยจะมีลายเหมือนดินสอเต็มตัวเลยค่ะมันก็มีความเปลี่ยนแปลงกันได้เนอะก็ลองผิดลองถูกกันไปอะค่ะคลิปนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะชี้แนะกันได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยเนอะอาจจะมีผิดพลาดต้องขอโทษจริงๆยังไงนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ